กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ชาเฉาก๊วย
เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อน
<laughs> ถูกปะ เห็นเขาเล่นมุกนี้กันก็เล่นด้วย สวัสดีทุกคน วันนี้อยู่กับเกม Oh Terry เป็นเรื่องราวของ ชายหนุ่มผู้ที่ ชื่นชอบลุ่มหลงในตัวสัตว์ประหลาดแต่ชายหนุ่มคนนั้นก็คือ พ่อหนุ่มมือเปื้อนชีโต๊ด เหลืองๆเหล่านี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงมาก ไป Let's start ข้า กระหาย คืนนี้ จะเป็นคืนที่พิเศษมากๆ นี่คือวันอังคารของร้านฟิสตี้แท็บมาเลย ทางด้านมุมสุดของฝั่งตะวันตก ตะวันตกหรือออกวะ อีส อีส อีสนี่ตก ตกหรือออกวะ นั่นแหละ นั่นก็เพราะ ดีเจกอเรียได้ลงมา เอาใหม่ นั่นก็เพราะ ที่แห่งนี้ กอเรียได้มาบรรเลงดนเพลงของเธอ กอเรียนะเจ๋งมาก โลซี่ฟันสวยๆของฉันสิ มันพร้อมแล้ว มันปรารถนาที่จะได้ งับไปที่ชิ้นเนื้ออันหอมหวาน แปลไม่ค่อยตรงนะ แอบใส่อะไรเข้าไปเพิ่ม ดูซิว่าวันนี้ใครจะมาเป็นผู้ที่ทำให้เขี้ยว ของบารอนวอนบัตมองเกอร์ ชื่อที่นางแนะนำมาเนี่ย เดี๋ยวแปะรูปให้ หนังโคตรเก่า จะเป็นผู้ที่สนองตัณหาของเขี้ยวเขี้ยวนี้ อ่าฮะ เราเลือกได้ อันนี้ไหม เด็ดดอกไม้ดอกเดิมอีกแล้วเหรอ เร็วไปไหม เธอก็มาที่นี่เมื่อคืนก่อนแต่นะ ฉัน กินเท่าที่เธอจะทนไหว ไว้คราวหน้าละกัน นี่ไง เออวะ ที่ลำคอยังมีรอยแปะแผลอยู่เลย ดีเจนะ กอเรีย ถ้าฉันอาจจะ ไม่ได้ เธอนั้นเต็มไปด้วยความรักที่ฉันมีให้กับเธอ ไม่คือไม่ ฉันไม่ใช่ปีศาจ นี่ นี่ เฮ้ ว่าแต่ตัวที่เราเล่นอยู่ในผู้หญิงหรือผู้ชาย ช่างมัน ฉันไม่แคร์ เอาจริงดิ ผู้ชายคนนั้นนะนะ เสื้อลายสกอต มัสตาร์ด หนวดเฟิร์ม แล้วก็แว่นตานั่นนะนะ ไอ้หมอนั่นน่ะ มันเป็น werewolf แน่นอน ฉันจะไม่ดดเกียตัวเองไปกินอะไรแบบนั้นเด็ดขาด ตามประวัติศาสตร์เห็นกัดกันอยู่ ตัวนี้คืออะไร อ๋อ อันเหมือนเดิม วันนี้ล่ะ โอ้โอ้ สวัสดี สวัสดี ฉันชื่อ โดนแล้ว <laughs> น่าโคตรน่ากลัวเลย ใช่ เราออกไปจากที่นี่กันดีกว่า โอ้พระเจ้า ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย ฉันมั่นใจ นายจะไม่เคยทำมาก่อนแน่นอน ฉันแบบหมายถึงเดริกเขาแนะนำที่เนี่ยที่แห่งนี้มาให้ฉัน แต่ไม่คิดว่ามันจะ เฮ้ยตื่นเต้น น้องคือตื่นเต้น น้องคือแบบ น้องคิดว่าเรามาซาบาระเฮยกันแน่เลย แสดงว่าตัวเราเป็นผู้หญิง ผู้หญิงหรือเปล่า ได้ดูว่านางดูแซ่บดิ ใช่เลย ช่วงเวลาแห่งนี้มันจะเป็น ช่วงเวลาต้องมนต์ของพวกเราทั้งสองคน มาละ เรามาเริ่มบรรเลงบทเพลงนี้กันดีกว่านะ ตรงนี้เหรอครับ เอาจริงเหรอ เดี๋ยวคนเห็นเยอะนะ เงาอะไร เงาอะไร เงาตุ้มๆ คนหนึ่งนี่คือยื่นลิ้น อีกคนหนึ่งก็ยื่นเขี้ยวพร้อมจะแดกหัว ขอฉันดูด้วยได้ไหมอ่ะ อะไรอ่ะ ออกไปให้พ้น เอาหน้า นิดๆหน่อยๆเอง ฉันไม่กัดพวกเธอหรอก <laughs> ก็แค่มาดูโชว์นิดๆหน่อยๆตรงนี้ <laughs> ชีโต้นี่มันอร่อยจริงๆ ฉันไม่สนใจ ไปซะ แต่ว่าฉันอะเป็นแฟนตัวยงแฟนพันธุ์แท้ของนายเลยนะ เอ้ย นายวะ ฉันเป็นแฟนตัวยงของคุณเลยนะ คุณบักบลัดมองเกอร์ ขอเรียกว่าผีดูดเลือดแล้วกัน เรียกง่ายดี คุณผีดูดเลือด คุณน่ะเท่กว่าเด็กคือล่าอีก ฉันน้อมรับคำชมนะแต่ ตอนนี้คือ ตอนนี้ฉันไม่ว่างนะไอ้หนุ่ม ฉันกำลังอยู่ใน ระหว่างการทานข้าวอยู่นะ ได้โปรดไป ไป ออกไป กูจะกินข้าว <laughs> นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ฉันเข้าใจแล้ว นายน่ะ ก็แค่โอเค จากการ ได้รับคำสรรเสริญการยกย่องจากแฟน นายโอเค แค่นั้น ทำไมนายมันเป็นไอ้โง่ขนาดนี้ แต่ต่อมา มันอะไม่จะเป็นอะไรแล้ว คำพูดนั้นมันไม่สำคัญอะไรแล้ว สุดท้ายอะนายก็แค่โยนสิ่งที่ฉันพูดไปโยนทิ้ง โยนลงขยะ แล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้ พวกนายน่ะมันก็เหมือนกันหมดเลย ฮะ หน้าน้องคือแบบ อีหยังวะ ฉันยังไม่รู้เลยนะว่าเธอคือใคร เขาเป็นเพื่อนนายเหรอ โอ มันทุกอย่างจะโอเค ฉันให้อภัยเธอ ให้อภัย ให้อภัยอะไร ฉันเชื่อว่า Terry และฉันก็ไม่เหมือนกับพวกคนทั่วไปพวกนั้นหรอกนะ อิวอะ ไอ้เหี้ย ผงชีโต๊ดเปื้อนๆน่ะ แล้วมาป้ายหน้า อีโดกสกปรก ตอนนี้ ฉันดูได้แล้ว ใช่ไหม <laughs> พอกันทีฉันจะ อีจะไปกินอะไรอ่ะ อีดอก อีดอกแต่คิดแต่จนเหม็นเหม็นแบบเหม็น ฮาลาปิโยชีสคริป ขนมปังทอดไอ้ขนมปังขนม เอ้ย มันฝรั่งไอ้สักขนมปังพ่อมึงมันฝรั่งทอดกรอบฮาลาปิโย ที่ใส่กระเทียม ไม่อะไร ไม่ นายจะทิ้งฉันไว้ที่นี่ไม่ได้ เออ ฉันจะกลับไปในบาร์ ไป ปู ไปโจ๊ะพรึมๆซะหน่อย ไอเวนนั่นเลย ไอจอมทะลึ่งนั่น ดันตัวเต็มไปด้วย กาลิกเอ้ยตัวเต็มไปด้วยกระเทียมแต่ชีส ฉันก็จะฉีกให้มันเป็นชิ้นๆฉันเชื่อว่าเนื้อนั่นมันต้องหวานแน่ๆหวานจนไม่มีรสชาติ เพราะว่าเลือดคือรสชาติที่อร่อยที่สุด ยำยำ เลือด เอ้ยเหนื่อยเป็นบ้าเลย ไม่นอนน้อยดักแด้ของฉัน ฉันคงจะ หลับอีกนานจนกว่าจะถึงพรุ่งนี้แล้วนะ และฉันจะได้รู้สึกสดชื่น เหมือนกับว่าได้กลายเป็นผีเสื้อตัวน้อย ไม่ เดี๋ยว นะ ที่มัน <laughs> ว่าไงสุดสวย ฉันรู้ว่านายอยู่ใต้นั้น <laughs> เออฉันเข้าใจแล้ว <laughs> อยากจะเล่นเกมใช่ไหม ฉันชอบเกมนะ <laughs> ฉันน่ะ ไม่เคยตกหล่นจากอันดับเกมต้นไม่เคยตกหล่นจากอันดับหนึ่งเลยจากในเกม Fall Guys เห็นไหม ฉันน่ะก็แค่สนุก Terry ที่แสนปกติ <laughs> กูว่าเด็กไม่เรียกปกติเฮียเนี่ยเรียก stalker ไอสัตว์น่ากลัวชิบหาย อ๋อเรียวสิอ๋อเส้นฟรี <laughs> โอเค เอาจริงเอาจังแล้วนะ จริงๆนะ ออกมาได้แล้ว อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว แกมันก็เหมือนกันหมดแหละ พวกแกเหมือนกันหมดเลย แก เอาแต่ขำหัวเราะใส่หน้าฉัน แกเห็นฉันเป็นตัวตลกมากนะหรือไงฮึ ฉันจะแสดงแกดู ฉันจะแกล้งให้แกดูว่าฉันตลกมากแค่ไหน <laughs> ฉันคิดว่าฉันเจอแกแล้ว <laughs> โอ้ยน้อง นายกับฉันเราจะเป็นเพื่อนกัน อีกยาวยาวนานเลยล่ะ <laughs> จนกว่าฉันจะเบื่อแกนะ <laughs> ฉันล้อเล่น หรือเปล่านะ โห หมอนั่นยิงกระสุนใส่จริงๆเลยนะเนี่ย ประมาณว่าแบบเอาจริงเอาจัง ใช่ กระสุนเงิน <laughs> ใช่ เดี๋ยวนะฮึ และทั้งสองก็ได้ครองรักจนกระทั่งได้แต่งงานแล้ว ได้อุปการะ ลูกหมาตัวน้อย เอานั่นคือ work out ใช่ไหมนี่คือผ่านคือรอดใช่ไหมคู่นี้ รูปนี่คือแบบพร้อมจะแดกหัว บารอนวอนมังกุสตัวละครที่เราเล่นมาตะเกียไม่เคยมีใครพบเห็นนางอีกเลย ไอฮานั้นทำอะไรนาง Terry ทำอะไรนาง และ Terry กับแฟนกับเพื่อนๆของนาง ก็ stalk คุณใน Instagram stalking ฉัน หืม stalking ฉันเหรอ The end จ้ะ สั้นดี ถือว่าเป็นเกมสั้นๆเนอะเนื้อหาน่ารักน่ารักดี สงสารน้องแวมไพร์อะ <laughs> ต้องมาเจออะไรกับอีนี่ จ้ะไว้เดี๋ยวมีเกมอะไรแนะนำมีเกมอะไรสนุกสนุกมาใหม่เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย